ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากจบศึกดาวอวรัตพวกเคออสล่าถอยกลับไป ไลออนจึงตัดสินใจที่จะไปตามหาเหล่าฟอร์เรนเพื่อนำมาเป็นพรรคพวกและซ่อมชุดเกราะของเขาที่เสียหาย ตอนนี้เขาอยู่บนยาน Glory of Terra เพื่อเดินทางไปยัง Echo Station ฐานทัพของเหล่าโจรสลัด Dark Angel เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังกันต่อได้เลยครับ ไลออนกำลังใช้เวลาอยู่ในห้องส่วนตัวของเขา ในเมื่อไม่มีสิ่งใดให้เขาทำ ไลออนจึงนั่งลงเอาขาขัดกัน นั่งท่าขัดสมาธิและเริ่มทำสมาธิ ในห้องที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้เขา ไลออนสามารถเข้าถึงสมาธิระดับที่แน่วแน่ จนไม่สนใจสิ่งรอบข้างได้เลย มันเป็นความสามารถพิเศษของตัวเขา มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีชีวิตรอดอยู่ได้ในช่วงวัยเด็ก ในป่าบนดาวคาลิบัน ก่อนที่ลูเทอร์จะมาพบและเก็บเขาไปเลี้ยง ไลออนพยายามให้จิตใจตัวเองปลอดโปร่งโล่งสบายให้มากที่สุด ยานธงในศึกดาวอวรัตลูน่าไนท์กำลังเลียแผลซ่อมแซมอยู่ที่ระบบดาวอวรัต แต่ไลออนไม่ชอบใจที่จะอยู่เฉยๆสักเท่าไหร่ เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางมากับกองยานสลัดอวกาศบอสวันไอเพราะบอสบอกว่ายังมีพวกฟอร์เรนอยู่อีกจำนวนหนึ่งประจำอยู่ที่ฐานทัพ แต่ในระหว่างที่ไลออนหลับตา สิ่งรบกวนจิตใจเขาก็ปรากฏออกมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆ ไปจนถึงสภาพของพระบิดาตัวเองในปัจจุบันด้วย ไลออนถอนหายใจเฮือกใหญ่ และเริ่มทำสมาธิอีกครั้ง การทำสมาธินั้นเป็นสิ่งที่เหล่าอัศวินแห่งคาลิบันให้ความสำคัญมาก เนื่องจากเป็นวิธีในการบรรลุความรู้แจ้ง ชัดเจนและความมุ่งมั่น ไลออนเริ่มกำหนดลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก ไลออนจดจ่ออยู่กับลมหายใจตรงหน้า ทำความอนัตตาและอัตตาให้สมดุล จากนั้นเขาก็เริ่มจินตนาการถึงป่าของดาวคาลิบันที่เขาจำได้ ต้นไม้ใหญ่ ใบไม้หนาทึบ เสียงคลิกและเสียงหวีดของแมลง รวมทั้งเสียงร้องของสัตว์ร้ายในระยะไกลๆ เสียงลมพัดผ่านยอดไม้เหนือศีรษะ แสงแดดที่ส่องกระทบลงมา แต่ทันใดนั้นเอง ภาพก็ตัดไปเป็นภาพในอดีตที่เขาลงมือฆ่าเหล่าดาร์กแองเจิลเหล่าลูกๆของเขาบนดาวคาลิบัน คำสาปแช่ง พวกผู้ทรยศ ภาพของกองเรือของเขาที่ยิงทำลายดาวคาลิบันจากวงโคจรของดาว เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำลายดาวคาลิบันบ้านเกิดตัวเอง คาลิบันคือดาวของเขาตลอดไป ไลออนคลางด้วยความหงุดหงิดที่ตัวเองหลุดสมาธิอีกครั้ง เขาขับไล่ความคิดนั้นออกไปจากหัว และเริ่มทำสมาธิใหม่ เขาไม่แน่ใจว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว เขาพยายามดำดิ่งกับสมาธิให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ประสาทสัมผัสของเขากลับพบว่าสภาพแวดล้อมรอบๆตัวได้เปลี่ยนไป เขาลืมตาขึ้น และพบว่าแทนที่จะนั่งอยู่บนพื้นในห้องของเขา บนยาน Glory of Terra กลับกลายเป็นว่าเขากำลังนั่งอยู่บนพื้นหญ้าในป่าคาลิบัน ซึ่งมันก็ไม่ใช่ป่าจริงๆ และเขาก็รู้ได้ทันที ทางขวามือของเขาคือลำธารที่กระแสน้ำไหลส่งเสียงอันไพเราะให้เขาฟังอีกครั้ง มันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ด้านหลังเขาจึงรีบลุกขึ้นยืนและหันกลับไปดู ก็พบกับกำแพงสูงตระหง่านเหนือเขาสูงกว่าเขาหลายเท่า ไลออนแน่ใจทันทีว่านี่คือปราสาทริมน้ำที่เห็นก่อนหน้านี้ ในตอนที่เขาเพิ่งลืมตาตื่นใหม่ๆ แต่พอเพ่งมองไปทางแม่น้ำก็ไม่พบเห็นกับกษัตริย์เฒ่าที่ตกปลาในเรือลำเล็กอีกแล้ว ไลออนจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในปราสาทลึกลับ ซึ่งมันไม่ใช่ปราสาทบนดาวคาลิบันแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็รู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าแปลกประหลาด ภายในปราสาทมีทั้งสวนผลไม้เล็กๆ ร้านค้าและห้องครัว และห้องโถงใหญ่ ไลออนไม่ได้คาดหวังว่าจะถูกเคลื่อนย้ายมายังสถานที่แห่งนี้จากการทำสมาธิ ไลออนสงสัยว่าร่างกายเขายังอยู่บนยาน Glory of Terra หรือไม่ และเป็นเพียงจิตวิญญาณของเขาที่มาสถานที่แห่งนี้ แต่ไลออนไม่คิดเช่นนั้น เพราะคราวที่แล้วก็เดินผ่านป่าด้วยตัวของเขาเองรวมทั้งวัตถุกายภาพอื่นๆอีกมากมาย ระหว่างที่ไลออนกำลังใช้ความคิด เขาก็เดินมาถึงท้องพระโรงที่ประดับด้วยผืนธงต่างๆ และแสงไฟที่ระบุแหล่งที่มาไม่ได้ และที่ปลายสุดของท้องพระโรงก็ปรากฏว่ามีกษัตริย์ที่กำลังนั่งบาดเจ็บอยู่บนเก้าอี้พนักพิงสูง กษัตริย์ทรงนั่งนิ่งไม่เปล่งวาจาใดๆ ไลออนเดินเข้าไปหาเขา อย่างน้อยก็อยากจะได้ยินคำทักทายจากเขา หรือสั่งให้หยุดก็ยังดี แต่ก็ไม่เลย กษัตริย์ชราผู้บาดเจ็บยังคงนั่งนิ่งเงียบสงบ ดวงตาสีเข้มของกษัตริย์ชราไม่กระพริบภายใต้ผมสีเทาสลวยและรัดเกล้าทองคำ มีเชิงเทียนทองคำซึ่งประดับประดาอย่างวิจิตรงดงามกว่าที่ประดับตกแต่งบนผนัง ซึ่งวางอยู่เบื้องหน้าของกษัตริย์และทางขวาของพระองค์ ส่วนทางด้านซ้ายของพระองค์มีหอกไม่ก็เป็นทวนตั้งอยู่ ซึ่งเป็นสีทองเช่นกัน โดยใบหอกเปียกชุ่มไปด้วยเลือดของใครบางคน และที่ตรงหน้ากษัตริย์มีจอกทองคำที่ถูกแกะสลักทั้งใบ ไลออนสูดกลิ่นเข้าจมูกของเขา และเขาก็รู้ได้ทันทีว่ามีเลือดที่อื่นนอกจากบนใบหอกอีก มันคือกลิ่นเลือดที่ไหลออกมาจากพระวรกายของกษัตริย์ชรานั่นเอง กษัตริย์ชรายังคงจ้องมองไลออนต่อไปราวกับว่ามองผ่านทะลุตัวของไลออนออกไปยังที่ไกลๆ แต่ไลออนมั่นใจว่ากษัตริย์รู้สึกถึงการมีอยู่ของเขา หรือว่าเขายืนอยู่ตรงนี้ราวกับว่าเขาไม่คู่ควรที่จะได้รับการสนใจ แต่ก็มีท่าทีคาดหวังอยู่บนใบหน้าของกษัตริย์ชราเช่นกัน ทำให้ไลออนคิดถึงตอนทักทายครั้งแรกที่เดอะวอชเชอร์บอกกับไลออนว่าเขาถามคำถามไม่ถูกต้อง คราวนี้ไลออนลองใหม่ ถามออกไปว่า ท่านเป็นใครกัน กษัตริย์ชราจ้องไลออนอยู่ชั่วครู่แล้วกับเพิ่งเห็นเขา แต่หลังจากนั้นกษัตริย์ก็ทรงเมินเขา ไม่มีแม้แต่เสียงถอนหายใจหรือเสียงที่บ่งบอกความรำคาญ มีแต่เพียงความเงียบงันเท่านั้น ถึงจะเป็นเช่นนั้น ไลออนก็สัมผัสถึงความหงุดหงิดท้อแท้ที่ไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวกษัตริย์ชราเองได้ ไลออนจึงถามอีกครั้ง ทำอย่างไรจึงจะรักษาท่านได้ ดวงตาของกษัตริย์ชราเหลือบมองมาทางเขา ไลออนคิดว่าครั้งนี้น่าจะสำเร็จ แต่ก็ไม่ กษัตริย์ชรายังคงเงียบงัน สายตาที่มองมาสื่อถึงคำเตือนอะไรบางอย่าง ไลออนหน้านิ่วคิ้วขมวดด้วยความรำคาญ จึงตะโกนถามซ้ำอีกครั้ง ที่ไหนกันที่ แต่ไม่ทันจะพูดจบประโยค เงาลึกลับเก้าอี้ของกษัตริย์ที่ทอดยาวมาจากแสงไฟเชิงเทียนที่ผนัง เริ่มขยับเลื้อยไปมาจนขยายใหญ่ขึ้น และมันพุ่งตรงไปหาไลออน ไลออนจำได้ทันทีว่ามันคือเงาที่คอยโจมตีกษัตริย์ชราขณะที่ตกปลาบนเรือก่อนหน้านี้ เลือดของกษัตริย์ยังคงไหลหยดที่พื้น สายตาของกษัตริย์ยังคงจ้องมองมาที่ไลออน มันเป็นสายตาที่สื่อถึงความโกรธและความผิดหวัง ไลออนก้าวถอยหลังเพราะไม่รู้ว่าจะรับมือกับพวกเงายังไงดี อาวุธก็ไม่มีติดตัวมาด้วย บางทีมันอาจจะเป็นแค่เงาก็ได้ แต่เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะลอง เพราะดวงตาของกษัตริย์ชราเริ่มเปล่งแสง และทุกอย่างก็ขาวโพลน เมื่อรู้ตัวอีกครั้ง ไลออนก็พบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในห้องของตัวเองบนยาน Glory of Terra และเสียงวิทยุวอกของเขาก็ดังขึ้นพอดี เพื่อแจ้งเตือนให้เขารู้ว่า พวกเขาได้เดินทางมาถึงจุดหมายแล้ว ในอวกาศท่ามกลางดวงดาวที่แอบซ่อนอยู่ที่ขอบเนบิวลาคอร์โดวา มันประกอบไปด้วยแขนที่ยื่นออกมา5แขนรอบแกนทรงกลม ไลออนมองไม่เห็นถึงเหตุผลว่าทำไมจึงต้องมาสร้างมันไว้ที่นี่ สร้างห่างจากดาวเคราะห์ใดๆที่มันควรจะต้องเฝ้าระวัง โครงสร้างของมันไม่ได้ถูกสร้างโดยมนุษย์งั้นหรือ ไลออนกล่าว ถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนกับการออกแบบอื่นๆที่ข้ารู้จักก็ตาม พวกเราได้ทำลายอารยธรรมต่างดาวมากมายในสงครามเกรทครูเสดจนน่าแปลกใจที่เราจะไม่รู้จักมัน บอสเห็นด้วยผ่านเสียงวิทยุวอกจากยานฮอเนอร์เอท ซึ่งเขาก็ยอมรับว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยซีนอสแต่ก็เพียงพอที่จะให้มนุษย์ใช้งานมันได้ ไลออนได้ยินดังนั้นก็หน้าบูดบึ้ง แล้วสิ่งนี้ไม่สร้างปัญหาให้กับเจ้างั้นหรือ พวกข้าทุกคนล้วนถูกสาปแช่งในสายตาของ Imperium อยู่แล้ว บอสตอบอย่างตรงไปตรงมา ข้าสามารถยอมมอบตัวให้แก่เหล่า Brother Dark Angel ยุคใหม่ก็ได้ แต่ข้าเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปที่นี่ หมายความว่าข้าต้องใช้ทุกอย่างที่ข้ามี เขาหยุดชั่วครู่แล้วพูดอีกครั้ง หากไม่มีสถานีอวกาศเอ็กโคแล้วก็ ยานรบของข้าก็คงใช้งานไม่ได้ในวันนี้ และท่านก็คงจะต้องต่อสู้กับพวกเคออสโสโครกที่อวรัตจนอ้วกเป็นเลือดแน่นอนท่านลอร์ด ใครทำเสียงเดาะลิ้นข้างๆเขา และไลออนก็ถอนหายใจ ไลออนไม่ชอบเลย แต่เขาก็ต้องยอมรับเหตุผลของบอส องค์จักรพรรดิต้องการให้กาแล็กซี่ที่มีเพียงเผ่าพันธุ์มนุษย์เท่านั้น เพราะพระองค์รู้ว่าพวกเอเลี่ยนมันเป็นภัยคุกคามของเหล่ามนุษยชาติ และสิ่งประดิษฐ์ของมันก็อันตรายพอๆกับตัวของพวกมันเอง ข้ายอมทำทุกอย่างหากได้พวกพี่น้องของข้าที่ภักดีกลับคืนมา สักคนหนึ่งก็ยังดี เขากระซิบ นี่มันช่างเป็นภาระที่หนักหน่วงนัก แม้กระทั่ง Leman Russ นั่นเหรอท่าน ใครถาม ไลออนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่า ใช่ แม้กระทั่ง Leman Russ เจ้าราชันสุนัขป่าเป็นคนที่เรียบง่ายแบบพวกป่าเถื่อน แต่ตอนนี้ข้าก็ยินดีต้อนรับมัน แม้ว่ามันจะน่ารำคาญไปสักหน่อยก็เถอะ หลังจากนั้นก็มีเสียงที่แหบพร่ามาจากวิทยุวอกของยาน ไม่ใช่บอส แต่เป็นเสียงจากสถานีอวกาศ และระบบอาวุธของสถานีก็ล็อกเป้าเล็งมาทางยานของไลออน ไอ้บอส ไอ้สารเลวขี้แพ้ เสียงบอกคำราม ถ้าแกลากพวก Imperium ที่ชั่วร้ายมาเจอกับพวกเราแล้วก็ นั่นแกใช่ไหมกัวอิน บอสพูดแทรก นี่แกยังไม่เข็ดจากคราวก่อนงั้นหรือไง พอกันทีไลออนรีบห้ามทั้งคู่ก่อนที่จะเลยเถิดไปมากกว่านี้ นั่นใครพูด กัวอินถาม นี่คือไลออนเอลจอห์นสัน เขาควานหาความทรงจำของตนเอง ถ้าข้าจะไม่ผิด เจ้าคงจะเป็น Knight Sergeant กัวอินใช่ไหม เจ้าเสียแขนไปข้างหนึ่งในศึกครั้งที่สองของดาวคาคาซาน ไลออนเอลจอห์นสัน มันตายไปแล้ว และมันยังเป็นคนทรยศที่ต้องโดนกระทืบอีกด้วย เสียงของกัวอินสั่นเครือ ข้ายังไม่ตาย และข้าก็ไม่ได้ทรยศด้วย ไลออนกล่าวตอบ เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ได้กลับมาที่นี่โดยไร้เหตุผลนะกัวอิน และสิ่งที่ท่านไลออนพูดคือความจริง เจ้าไปรวบรวม brother ของเจ้ามาพบกับท่านลอร์ดสิ บอสบอกแก่กัวอิน ก็ได้บอส แต่แค่ยาน shuttle ลำเดียวเท่านั้นนะ แกกับลูกน้องของแกห้ามยุ่ง ไปอยู่ห่างๆเลย หลังจากนั้นไลออนก็ออกเดินทางสู่สถานีอวกาศเอ็กโค เอ๊ะ มุมนั้นโคตรบิดเบี้ยวเลย นั่นคือความประทับใจแรกของไลออนหลังจากก้าวเท้าเข้าสู่โรงจอดยานของสถานีอวกาศ การออกแบบของสถานีอวกาศนี้มันสำหรับพวกอมนุษย์ชัดๆ มันทำให้ไลออนรำคาญสายตาอย่างยิ่ง และไลออนก็ได้พบกับเหล่าฟอร์เรนที่เอ็กโคสเตชันที่มารวมตัวกันต่อหน้าไลออน เขาเห็น space marine ยืนอยู่ต่อหน้าตนถึง 7 นาย โดย 5 นายแต่งเกราะดำเหมือน First Legion แต่อีก 2 คนมีทั้งเกราะขาวแห่ง Apothecary และเกราะแดงแห่ง Techmarine ส่วนไลออนแต่งชุดผ้าคลุม เนื่องจากเกราะของเขาเสียหาย และมีดาบ Filthy Blade คาดไว้อยู่ที่เข็มขัด ไลออนนั้นเดินทางมาพร้อมกับโลฮอกและไคที่ขนาบข้างเขาทั้งสองฝั่ง และมี Lion Guard อีก 10 คนที่ยืนอยู่ด้านหลัง บรรยากาศโดยรวมไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่ ข้าดีใจที่ได้พบกับพวกเจ้าทุกคนอีกครั้งนะ ไลออนเปิดบทสนทนาด้วยความจริงใจ ท่านมาที่นี่เพื่อฆ่าพวกเราใช่ไหม Dark Angel ที่ถือ melta gun อยู่ทางซ้ายสุดถาม เขาไม่ได้แสดงท่าทีที่โกรธเคืองหรือต้องการจะต่อสู้เลย อีกคนก็เสริมว่า อีกแล้วเหรอ เป็นคนที่ใส่แขนเทียมพูด ซึ่งไลออนรู้ได้ทันทีว่าเขาคือกัวอิน ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าใครทั้งนั้น ไลออนตอบ และเขาเล่าว่าเขาได้เรียนรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้รวมถึงการกบฏของลูเทอร์และอัสเตลัน รวมไปถึงเหล่าพรรคพวกของมัน เขาเล่าเรื่องการตามหาบุตรของเขา การลุกฮือและการต่อสู้ของดาวคามาดและอวรัตและบอกกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของเขา แต่ถ้าพวกเจ้าต้องการให้ข้าไปจากที่นี่ ข้าก็จะยอมจากไปแต่โดยดี และข้าจะให้บุตรของข้าที่สวมชุดเกราะ Dark Angel เหล่านั้นทำเช่นเดียวกับข้าด้วย แต่มีเพียงข้อแม้ข้อเดียวคือ ห้ามพวกเจ้าทำการล่าและทำลายมนุษยชาติอีกต่อไป ไลออนกล่าว Techmarine ที่อยู่ด้านหลังของกลุ่มฟอร์เรนได้ถอดหมวกและเดินออกมาข้างหน้า ใบหน้าครึ่งหนึ่งของเขากลายเป็นเครื่องจักร และอีกครึ่งหนึ่งก็เหี่ยวย่นซีดเซียว เขากล่าวกับไลออนว่า มันผ่านมา 737 ปีแล้วตั้งแต่เหตุการณ์ดาวคาลิบันแตกสำหรับข้า เสียงเขาหอบเล็กน้อยบ่งบอกถึงการใช้ปอดเทียมหรือทางเดินหายใจเทียมบางส่วน ข้าคือเอ็กโตเรียลบุตรแห่งคาลิบันและอเดปแห่งดาวอังคารและข้าขอบอกท่านนะว่ากาแล็กซี่มันได้แย่ลงไปเยอะมากท่านลอร์ดอีกทั้ง Imperium นั้นมันบัดซบมากมันเป็นพวกที่วิสัยทัศน์ต่ำเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติและเต็มไปด้วยความเกลียดชังและยึดมั่นในหลักคำสอนที่พวกมันไม่เข้าใจถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมายทำไมเราต้องต่อสู้เพื่อส่วนที่ยังคงเหลืออยู่ของพวกมันด้วยล่ะ ถูกต้อง Imperium นั้นมีข้อบกพร่องอย่างร้ายแรงแต่ประชาชนหลายล้านคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนั้นพวกเขาถูกลุมล้อมโดยพวกซีนอสที่พวกเราล้มเหลวในหน้าที่ที่ต้องกำจัดพวกมันและด้วยพลังสกปรกของพี่น้องต่างลีเจียนพวกเราที่ตกเป็นทาสของพวกมันพวกเราควรจะปล่อยให้ประชาชนเหล่านั้นตกเป็นเหยื่อของการกระทำงั้นหรือการกระทำที่มาจากความล้มเหลวของอเดปตัสแอสตาเตสและ primarch ไลออนชี้ไปยังมนุษย์ที่อยู่รอบๆแถวนั้น มนุษย์พวกนั้นตกใจกลัวไลออนจึงพูดต่อว่าเจ้ามีมนุษย์อยู่ที่นี่ด้วยนี่นะและข้าเข้าใจว่าพวกเขาได้รับการปกป้องจากพวกเจ้าด้วยทำไมเจ้าถึงไม่ขยายขอบเขตการปกป้องออกไปล่ะแต่จู่ๆไคก็พูดแทรกขึ้นมาก็เพราะพวกเขากลัวไงเล่าหลังจากนั้นไคก็เดินออกมาข้างหน้าไลออนหันขวับมาทางไคพร้อมเม้มริมฝีปากด้วยความไม่พอใจแต่ก็สายไปแล้ว ความสงบนิ่งที่ตึงเครียดจากการเผชิญหน้าถูกทำลายลงและเหล่าฟอร์เรนแห่งสถานีอวกาศเอ็กโคกำลังยกอาวุธของเขาขึ้นประทับเล็ง อย่างไรก็ตามไคดูเหมือนจะไม่เป็นกังวลเขาดูชิลมาก ข้าเข้าใจความรู้สึกของพวกเจ้าดีเขาพูดพร้อมกางแขนออก ข้าก็รู้สึกอย่างเดียวกันกับพวกเจ้านั่นแหละย้อนกลับไปสมัยเกรทครูเสดข้าเคยเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากข้ามี brother มากมายล้อมรอบตัวข้าและข้ารู้ด้วยว่าเป้าหมายของชีวิตข้าคืออะไรแม้แต่ตอนที่เราถูกทิ้งที่คาลิบันข้ายังรู้สึกถึงความผูกพันนั่นอยู่เลย แต่แล้ว Breaking คาลิบันก็เกิดขึ้น Warp Storm ได้พัดพรากข้าและพี่น้องของข้าออกไปสุดท้ายข้าก็จมดิ่งอยู่คนเดียวอย่างไร้จุดหมายถึงแม้ข้าจะเจอสหายบางคนแล้วก็ตามแต่ตัวข้าก็ยังไร้ซึ่งเป้าหมายอยู่ดีข้าไม่มีแผนการอะไรเลยนอกจากก้มหัวซ่อนตัวและเอาชีวิตรอดไปวันๆ พวกเราแค่3คนจะไปเปลี่ยนแปลงจักรวาลได้ยังไงกันล่ะ จากนั้นไคก็ชี้ไปทางไลออนและพูดต่อแต่ตอนนี้เราสามารถทำได้แล้ว brother พ่อที่เป็นต้นแบบพันธุกรรมของพวกเราบอกว่า เขาไม่ต้องการที่จะปกครองและข้าก็เชื่อเขาด้วยแต่พวกเจ้าจงตระหนักไว้ว่าทุกหนทุกแห่งที่เขาไปมนุษย์จะเกาะเขาและยึดมั่นและกับเขาเป็นฟางเส้นสุดท้ายประชาชนเหล่านั้นจะเชื่อมั่นในคำพูดของเขาและเชื่อฟังกฎของเขาอาจจะไม่กี่ระบบดาวแต่ก็จะมีมนุษย์เป็นร้อยล้านที่ไลออนจะปกป้องพวกเจ้ามีทางเลือกในการเข้าร่วมกับเขามีเป้าหมายในชีวิตอีกครั้งและยืนเคียงข้างกับเหล่านักรบอีกครั้งจะไม่มีศัตรูอื่นใดนอกจากเหล่าอสุรกายที่จ้องจะล่ามนุษยชาติหรือเจ้าจะปฏิเสธไม่เข้าร่วมก็ได้นะนั่งจับเจ้าอยู่ที่นี่รอให้กองยานพวกซีนอสขับผ่านมาแล้วสังหารพวกเจ้าและก็ตายไปอย่างเดียวดายไร้ความหมายหรือไม่ก็ถูกจับไปฆ่าและทรมานโดยเหล่า Little Brother ของพวกเรา ทุกคนเงียบกันหมดหลังไคพูดจบสักพักฟอร์เรนที่ถือปืนเมลต้าก็พูดว่าข้าจะไม่เศร้าเลยนะถ้าเจ้าไม่กลับออกมาจาก Warp Storm นะไค ข้าก็เช่นกันคูซิเอลแต่ข้าพูดความจริงและข้าคิดว่าเจ้าน่าจะเข้าใจข้านะ ใครตอบด้วยน้ำเสียงสะอื้นนิดๆแล้วสายของเจ้าอีกคนล่ะท่านลอร์ดไลออนเขามีอะไรจะพูดเสริมไหมกัวอินถามถึงโลฮอกที่ยืนอยู่ข้างๆไลออนที่ใส่เกราะเต็มยศไม่ยอมถอดหมวกเหล็กและไม่พูดจาใดๆ โลฮอกจึงตอบว่าข้าไม่มีอะไรจะพูดข้าทำตามความประสงค์ของไลออนแค่นั้นอโพเทคารีได้ยินเสียงของโลฮอกจึงถามโลฮอกว่า brother เสียงของเจ้าดูมีปัญหาเหมือนมีแผลที่ลำคอนะต้องการให้ข้าดูแลไหม โลฮอกตอบทันทีไม่จำเป็นอโพเทคารีจึงตอบว่าแต่ว่า โลฮอกไม่ถอดชุดเกราะของเขาต่อหน้าคนอื่นแต่ข้าขอขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงเป็นใยของเจ้า ไลออนพูดตัดบทเพื่อช่วยโลฮอก เขาไม่ถอดหมวกเลยหรือท่านลอร์ดแล้วท่านไม่สงสัยเขาเลยหรือเอ็กโตเรียวถาม ข้าสังเกตว่าลูกชายของข้าหลายๆคนได้นิสัยแปลกๆมาจากหลังดาวคาลิบานแตก แต่ช่างเรื่องนั้นไว้ก่อนข้าจะไม่กล่าวโทษโดยไร้หลักฐานซึ่งโลฮอกได้กล่าวคำสาบานต่อข้าแล้วและข้าก็มีความเคลือบแคลงใดๆกับโลฮอก ซึ่งข้าก็จะยื่นความเชื่อใจแบบเดียวกันให้กับพวกเจ้าทุกคนไลออนกล่าว บุตรของข้าเอ๋ย เจ้าและข้าใช้เวลาเป็นศตวรรษในการทำสิ่งที่ว่าเราโดนบอกว่าให้ทำแต่ณบัดนี้ข้าอยากจะทำสิ่งที่ถูกต้องและข้าอยากได้ความช่วยเหลือจากพวกเจ้าตราบเท่าที่พวกเจ้าเต็มใจช่วยข้า ไลออนพูดอย่างอ่อนโยนที่สุด ท่านกำลังต่อสู้กับใครอยู่งั้นหรือแอสซัมมารีนตัวหนึ่งสอบถามไลออนสังเกตว่าที่ด้านหลังของเขามี jump pack ที่โบราณมากตอนนี้ศัตรูของพวกเราคือกองกำลัง Chaos ที่มีนามว่า The 10,000 Eye ไลออนตอบ ข้าคือนายลามอท่านลอร์ดไลออนถ้าหากท่านต้องการล่าไอเซราแฟกโสโครกแล้วก็ข้าขอเข้าร่วมด้วยคนลามอพูด เซราแฟกตอนที่ข้าสู้กับพวกลูกสมุนของมันพวกมันเอ่ยชื่อนี้เช่นกันมันเป็นผู้บัญชาการใหญ่งั้นหรือ ไลออนขมวดคิ้วและถามกลับ ไนท์กัปตันเซราแฟกคือหนึ่งในคนโปรดของเจ้าลูเทอร์ข้าไม่ได้เจอมันหลังจากดาวคาลิบันแตกแต่ข้าเห็นผลงานของมันและลูกสมุนของมันเจ้านี่แหละที่เป็นกบฏตัวพ่อเลยข้าเอาด้วยกับท่านเทคมารีนเอสโตเอลคำราม ไลออนยิ้มและรอยยิ้มยิ่งเบิกกว้างเมื่อเห็นกัวอินเดินเข้ามาข้างหน้าด้วย กัวอินบอกเอสโตเอลว่าเจ้าไม่ได้โดดเดี่ยวนะ brother ลามอพูดแทรกทันทีพร้อมกับหันไปหากัวอิน เขาไม่ได้โดดเดี่ยวสักหน่อยนี่เจ้าไม่ได้ยินตอนที่ข้าให้คำมั่นก่อนที่เอสโตเอลจะพูดหรือ กัวอินก็สวนกลับว่าเขาจะโดดเดี่ยวทันทีที่เจ้าบินเข้าใส่กลางดงศัตรูไงไอ้คนหัวร้อนเอ้ย ทันใดนั้นไลออนก็ได้รับการติดต่อจากยานว่ามีสัญญาณส่งขอความช่วยเหลือเร่งด่วนมาขออภัยท่านลอร์ดแต่เรื่องนี้สำคัญมากเมลเลอร์แอสโตพาที่เพิ่งได้รับการขอความช่วยเหลือกล่าวผ่านวิทยุวอก ไลออนส่งเสียงขู่คำรามลอดไหลฟัน จากที่ไหนกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 8 เจ้าไคก็ยัง top form เหมือนเดิมเลย ทั้งแกล้งหยอกเรื่อง Leman Russ แล้วก็แย่งไลออนพูดเฉย ส่วนกษัตริย์ชราในปราสาทก็น่าจะเป็นองค์จักรพรรดิที่อยู่ในมิติ Warp นะครับ ส่วนเงาก็คือพวกเทพ Chaos ทั้งหลายที่คอยเล่นงานพระองค์ และที่น่าสังเกตก็คือหอกทองคำข้างกายของ Emperor นั่นคือหอกอะไรกัน แล้วเลือดบนใบหอกนั่นคือเลือดของใครกันแน่ รวมทั้งจอกทองคำและเชิงเทียนทองคำมันมีความหมายว่าอะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าแต่สายตาที่พระองค์มองมายังไลออนทำไมถึงโกรธและผิดหวังจัง เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้าง แล้วใครกันที่ติดต่อขอความช่วยเหลือมาในตอนนี้ เราพบกันใหม่ในตอนที่ 9 ส่วนวันนี้แอดมินต้องขอตัวไปแปลตอนที่ 10 ต่อนะครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบในบอร์ดเกม Wargame และศิลปะ ต้องที่นี่เลย ร้าน Legendary Wargame ตัวแทนจำหน่าย Warhammer 40K Warhammer The Horus Heresy Warhammer Age of Sigmar Warhammer The Old World สีและอุปกรณ์ทำโมเดล Citadel Scale 75 War of the Ring Bolt Action Tabletop RPG และบอร์ดเกม พร้อมยังมีบริการสอนการเล่นฟรี คลับ Warhammer สุดอลังการ แอร์เย็นฉ่ำ ที่จอดรถไม่จำกัด เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 3 มีทีมงานสอน paint สีโมเดลและเล่น Warhammer บนสนามรบจำลองสุดอลังการ อย่าลืมมาอุดหนุนเขาเยอะๆกันนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ